เจ้าหน้าที่สนธิกำลังจับแรงงานเมียนมา 239 คน ส่วนผู้นำพา 4 คนอาศัยความชำนาญเส้นทางหลบหนีเข้าป่าพลตรีบรรยงทองน่วมผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 ผู้บัญชาการกองกำลังสุรสีห์ได้สั่งให้เจ้าหน้าที่สนธิกำลังเฝ้าระวังป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบโดยเฉพาะการลักลอบข้ามชายแดนเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมายของแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ภายหลังจากชุดปฏิบัติการข่าวกองกำลังสุรสีห์รายงานว่าจะมีขบวนการนำพาผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายมาตามช่องทางธรรมชาติด้านชายแดนจังหวัดกาญจนบุรีกระทั่งเวลา 14:30 น.ขณะที่ชุดปฏิบัติการข่าวที่ 1 ร่วมกับเจ้าหน้าที่หมวดป้องกันชายแดนประจำบ้านห้วยกบได้ทำการลาดตระเวนพิสูจน์ทราบเส้นทางธรรมชาติบริเวณบ้านซองกะเลียหมู่ที่ 8 ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีพิกัด MS 398814 ปรากฏว่าพบแรงงานต่างด้าวจำนวนมากนั่งหลบซ่อนตัวอยู่บริเวณซอกเขาจึงทำการแสดงตัวเข้าจับกุมนับรวมกันได้จำนวน 50 คนแบ่งเป็นชายจำนวน 31 คนและหญิงจำนวน 19 คนและผู้ติดตามเด็กจำนวน 1 คนจากนั้นได้ประสานไปยังเจ้าหน้าที่ทหารประจำจุดตรวจด่านน้ำเกิกมายังพื้นที่ที่ตรวจพบโดยเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจวัดอุณหภูมิในร่างกายของแรงงานทั้งหมดพบไม่เกิน 37.5 องศาก่อนจะนำตัวแรงงานต่างด้าวทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีเพื่อตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเบื้องต้นกลุ่มแรงงานให้การว่าพวกตนทั้งหมดเดินทางมาจากเมาะลำไยเมาะละแมงและพญาตองซูประเทศเมียนมาโดยได้มารวมตัวกันที่บ้านบ่อญี่ปุ่นจากนั้นมีชายรูปร่างผอมสูงจำนวน 4 คนได้เดินนำพาออกจากบ้านบ่อญี่ปุ่นมายังจุดที่เจ้าหน้าที่ตรวจพบแต่ผู้นำพาทั้ง 4 คนอาศัยความชำนาญเส้นทางวิ่งหลบหนีเข้าป่าไปได้ระหว่างที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าจับกุมโดยแรงงานต่างด้าวทั้งหมดจะไปทำงานที่จังหวัดสมุทรสาครกรุงเทพมหานครนครปฐมและจังหวัดชลบุรีซึ่งจ่ายค่าหัวให้กับนายหน้าคนละ 23,000 ถึง 25,000 บาทต่อคนแล้วแต่ระยะทางแต่ก็มาถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้เสียก่อนและในวันเดียวกันเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจลาดยากองกำลังสุรสีห์สนธิกำลังลาดตระเวนซุ่มตรวจทำการจับกุมบุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมาลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมายในพื้นที่รับผิดชอบจังหวัดกาญจนบุรีที่บริเวณบ้านห้วยน้ำขาวหมู่ที่ 2 ตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองกาญจนบุรีจำนวน 185 คนเป็นชาย 120 คนและหญิง 65 คนจากการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของผู้ต้องหาทั้งหมดพบไม่เกิน 37.5 องศาจากการซักถามได้ข้อมูลว่าแรงงานทั้งหมดเดินทางมาจากจังหวัดพะโคจังหวัดเมาะลำไยจังหวัดยะไข่จังหวัดมะเกลจังหวัดย่างกุ้งจังหวัดอิราวดีประเทศเมียนมาโดยจะเข้าไปทำงานที่จังหวัดสมุทรสาครจังหวัดชลบุรีจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีและกรุงเทพมหานครเสียค่าหวยกับนายหน้าคนละ 20,000 ถึง 30,000 บาทต่อคนบางส่วนจ่ายเงินให้กับนายหน้าแล้วบางส่วนจ่ายไม่ถึงปลายทางจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวแรงงานดังกล่าวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายพร้อมผลักดันกลับประเทศต้นทางต่อไป